สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะคลิปนี้เราจะมา ทำเรื่องของความรักในคอนเทนต์ที่ว่าสิ่งที่เขาแสดงออกมาจริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นเหมือนที่แสดงออกไหมแสดงออกว่าไม่แคร์แสดงออกว่าไม่รักแสดงออกว่าไม่ไม่ แสดงออกว่าไม่เสียใจแสดงออกว่าไม่รู้สึกอะไรเลยเขาเป็นแบบนั้นจริงๆที่เขาแสดงออกมาไหมหรือจริงๆเขาอาจจะแอบซะ แอบซ่อนตัวตนของเขาไว้ก็ได้นะคะเพราะคนบางคนก็อีโก้สูงอีโก้เยอะอะไรอย่างเงี้ยมันดูเสียหน้าเสียฟอร์มอะไรอย่างเงี้ยถ้ารู้สึกว่า แคร์เธอมากเกินไป รู้สึกเสียฟอร์ม ไม่ได้อยากให้ใครมาทำให้เรารู้สึกแย่อะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ประมาณนี้อ่ะเรามาดูก่อนว่า Main Energy หลักของคุณค่ะมากันที่ธาตุลม เมถุนตุลกุมค่ะมาดู Main Energy หลักของคุณก่อนชีวิตคุณนะตอนนี้เป็นยังไง ชีวิตไปทุกๆเรื่องของคุณ Main Energy หลักของคุณชีวิตเป็นอย่างไรนะจ๊ะ Queen of Cup โอ้ Queen ถือถ้วย Queen ถือถ้วย Queen ถือถ้วยอ้าวแม่จ้าว้าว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 มีเด็กถือถ้วยด้วยแหละ Queen ถือถ้วยเอ๊ะมีใครมาแอบชอบไหมมีเด็กมีเด็กมีใครบางคนแอบรู้สึกดีกับเราก็ได้นะก็ได้นะ Judgment โอ้ชีวิตจะได้รับการปลดปล่อยสิ่งที่คุณรอคอยจะสำเร็จมีการมีข่าวดีการเฉลิมฉลอง Justice ในใจมี Justice อ่าโอเค มาดูไพ่โดยรวมๆของคุณก่อนค่ะชีวิตคุณณตอนนี้เป็นอย่างไรรม ไพ่ของ Queen of Cup เนี่ยเป็นไพ่ของคนที่มีอารมณ์ที่มั่นคงดีนะ มั่นคงยังไงคือ หวั่นไหวนั่นแหละไม่ได้มั่นคงมากขนาดที่ คือเป็นคนที่อาจจะดูนิ่งๆอ่ะสุขุม อาจจะสุขุมบางคนอาจจะไม่ค่อยพูดออกมาแต่ในบางคนก็เว่นเวอร์ก็มี อารมณ์ของคุณคือนิ่งๆค่ะพยายามนิ่งอ่ะมันไม่ได้ไม่ได้อยากนิ่งหรอกแต่มีความพยายาม ในความนิ่งเฉยต่อสิ่งต่างๆรอบตัว พยายามประคับประคองพยายามมีสติเออพยายามมีสติแต่บางครั้งเนี่ยมันมีออกอาการของการเว่นเวอร์คิดเยอะคิดมากหน่อยไปหมด เป็นสิ่งที่คุณอาจจะคิดคิดวางแผนแต่บางทีการวางแผนเนี่ย มันดูถึงการวางแผนที่ บางทีเรื่องยังไม่เกิดอะก็คิดไปแล้วคิดไปไกลคิดไปปู้เลยอะไรอย่างเงี้ยแต่นิ่งเนี่ยหมายถึงคุณอาจจะรู้สึกเก็บความรู้สึกไงไม่ได้บอกหรอกว่าเราในใจเราเนี่ยมันสับสนวุ่นวายมันเว่นเวอร์อะไรอารมณ์ประมาณแบบเอออะไรอย่างเงี้ยอืม อ่าบางครั้งนะบางคนน่ะก็ค่อนข้างมีโลกส่วนตัวสูงนะคะแต่ไม่ค่อยระบายและไม่ค่อยบอกใคร จริงๆเป็นคนคิดเยอะคิดมากแต่บางทีไม่ได้ระบายออกไปหรือไม่ได้บอกใครถ้าจะพูดก็จะพูดกับคนที่คุณรักพูดกับคนที่คุณไว้ใจที่สุดอ่าอาจจะเป็นการบ่นเว่นเวอร์แต่ถ้าอยู่ต่อหน้าคนอื่นหรือที่คนอื่นเห็นจะไม่ได้เว่นเวอร์ขนาดนั้นถ้าไม่สนิทใจนะจ๊ะ ช่วงนี้การทำงานเนี่ยก็ขยันขันแข็งในการทำงานนะการทำงานที่คุณรอถึงการบรรลุเป้าหมายเออบางคนอาจจะมีการ มีเกณฑ์ของการไปเจอเจอเพื่อนฝูงไปทำบุญทำทานการเดินทางไกล เออระยะเวลาที่จะถึงนี้ในบางคนอาจจะมีเกณฑ์ของกังวลเรื่องของการขึ้นลงขึ้นศาลคดีฟาร์ม หรือการเซ็นสัญญาเอกสารใดๆก็ตามเหมือนคุณรอการฟ้องร้องอยู่หรือเปล่า <laughs> ในใจคิดว่ากูโดนแน่ๆแล้ว <laughs> แต่รออยู่ตั้งตั้งหลักรับอยู่ อารมณ์ประมาณอย่างเนี้ย Judgment ค่ะข่าวดีมีทั้งข่าวดีและข่าวไม่ดี Judgment คือการปลดปล่อยที่ผ่านมาถ้าคุณรู้สึกแย่ถ้าคุณรู้สึกไม่สมดุล กับใดๆสิ่งใดๆก็ตามคุณจะได้รับข่าวดีความสำเร็จข่าวดีที่จะมาถึงเร็วๆนี้ เออการรอคอยข่าวดีแต่บางครั้งคุณเกิดความกังวลใจในสิ่งที่คุณเป็นอยู่ มันน่าจะมีความกังวลใจในสิ่งที่คุณแบกรับอ่ะไม่ว่าคุณจะแบกรับเรื่องของอะไรเนี่ยดูขอดูไพ่ Queen Queen of Cup หน่อยมีเรื่องเศร้าใจอยู่เงียบๆมีเรื่องกังวลใจอยู่เงียบๆบางทีก็ไม่ได้บอกใครลึกๆอ่ะมันมีความกังวลใจจริงๆบอกบ้างไม่ได้บอกบ้าง มันเหมือนคุณรู้สึกว่าชีวิตคุณมันมีปัญหามีแต่อุปสรรคเหมือนจะดีแล้วไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยมันจะดีแล้วมันมันหงุดหงิดใจมันหงุดหงิดในใจมันมีปัญหาที่ต้องแก้ไข The The World ใช่เหมือนคุณกำลังรอคอยการหลุดพ้นอยู่นะเหมือนที่คุณอยู่ในสถานการณ์เนี้ย หรือการเจรจาการเจรจาการวางแผนของคุณเนี้ยเหมือนชีวิตคุณตอนนี้ถ้าเกิดความยากเกิดความยากลำบากใจในเรื่องอะไรก็ตามคุณกำลังแผนกำลังวางแผนถึงการหลุดพ้น แต่ว่าคุณกำลังคิดหาทางออกให้มันอยู่ว่า ถ้าฉันเจอเหตุการณ์นี้ฉันจะทำยังไงฉันเจอเหตุการณ์นั้นจะทำยังไงคุณเป็นคนที่แบกรับอะไรไว้เยอะค่ะแบกรับไว้เยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีความกังวลใจมองดูสถานการณ์บางสถานการณ์ที่เรารู้สึกว่า จะรอดไปไหมฉันจะรอดปลอดภัยไหมฉันจะแก้ปัญหานี้ได้ไหมปัญหาที่ฉันเจอฉันจะผ่านพ้นมันไปได้ด้วยดีไหม เออเหมือนเมื่อไหร่จะได้หลุดพ้นอาจจะเป็นเนี่ยก็ขยันทำงานเหลือเกินเช้าทำงานเย็นทำงานแต่การทำงานไม่ค่อยมีสมาธิสักเท่าไหร่แต่มีความคิดว่าอืมเมื่อไหร่เมื่อไหร่เมื่อไหร่จะหลุดพ้น แต่เนี่ยมันจะมีเกณฑ์ของการเดินทางได้เจอเจอเพื่อนเจอเจอมิตร รู้สึกเบิกบานร่าเริงขึ้นมาเนี่ยเป็นกำลังใจดีๆ ที่จะทำให้คุณมีมีพลังในการต่อสู้กับปัญหาและอุปสรรค ไพ่ Judgment มาเป็นไพ่ ตำแหน่งที่สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นนะจ๊ะ คุณจะได้รับโอกาสค่ะ โอกาสใหม่ๆ การหลุดพ้นจากสิ่งเดิมๆ ไม่ว่าโอกาสนั้นจะเป็นอะไร มันจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาให้คุณ ตอนนี้ถ้าคุณรอโอกาส รอการหลุดพ้นโอกาส เอ่อ อาจจะต้องเรียนรู้ในวันเก่าๆที่ผ่านมาว่าชีวิตเราเกิด เกิดความทุกข์ เกิดความยากลำบาก หรือเกิดเรื่องราวเนี่ย คุณจะต้องเอาตรงนั้นมาเป็นบทเรียนสอนใจ เพื่อที่จะก้าวไปข้างหน้า เรียนรู้ เรียนรู้จากอดีตที่ผ่านมา Judgment คือคุณจะได้รับการปลดปล่อยแล้วล่ะ อืม หรือบางคนนะ ถึงเวลาแล้วที่จะต้องชำระเงิน ค่าบิล ค่าสินค้า ค่าบ้าน ค่ารถ ค่าโทรศัพท์ <laughs> มองถึงบิลที่จะมารอให้เราจ่ายหนี้อยู่ก็ได้เหมือนกันนะจ๊ะ ประคองตัวเองไปก่อนค่ะ อืม ประคองตัวเองไปก่อน เดี๋ยวมันจะได้หลุดพ้นแล้วแหละ เออ ยังคงมีความเศร้าใจ ยังคงมีความกดดันกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ในหลายๆอย่าง แต่ชีวิตคุณน่ะเป็นชีวิตที่แบบตนย่อมเป็นที่พึ่งแห่งตน คือคนอื่นอาจจะคอยปลอบใจได้ คนอื่นชี้แนะได้ แต่คนที่จะหยิบยื่นเงินมาช่วย หรือหยิบยื่นอะไรมาช่วยเราเนี่ย มันก็ยาก ดูแล้วมันก็ยาก แต่ว่ามันมีค่ะ มันมี คุณจะได้โอกาสในการทำงาน คุณจะได้จังหวะในการกลับมาสู้นั่นไง สู้ชีวิตอีกครั้ง บอกแล้ว Judgment มาแล้ว Judgment คือการปลดปล่อย เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณทุกข์ สิ่งที่คุณจะต้องจ่ายค่าบิล ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าอะไรต่างๆ สิ่งเหล่านั้น เดี๋ยวมันจะมี โอกาสในการทำงาน ให้คุณได้ทำงาน ให้คุณได้มีเงิน ให้คุณมา balance ชีวิตของคุณเอง นะจ๊ะ โอเคไหม อืม อ่า คุณเป็นคนเก่งอ่ะ คุณจะได้รับโอกาสต่างๆในงาน โอ้ย ไพ่ดี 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 คุณจะได้กลับมามั่นคงกับหน้าที่การงาน บางคนอาจจะอยากได้บ้านนะ บางคนอยากจะมีบ้านสักหลัง เป็นบ้านหลังเล็กๆ ฉันจะไปอยู่คนเดียวให้มันสบายใจ เพื่อที่จะได้มีพลังในการทำงาน เพื่อจะมุ่งมั่นไปในชีวิตอะไรอย่างเงี้ย อะไรอย่างเงี้ย น่ะ ไพ่ดีอยู่นะคะ ตอนนี้ถ้าคุณเจอเรื่องราวอะไรมาก็ตามที่ถาโถมเข้ามา รอนิดนึงค่ะ คุณจะได้หลุดพ้นแล้วล่ะ ซึ่งกำลังใจสำคัญ การตั้งสติในการแก้ปัญหาสำคัญกับคุณเอง เรื่องของความรักเนี่ย มันเป็นความรักผลเก่า ที่ผ่านมามันเป็นความรักที่กลับไม่ได้ไปไม่ถึง หรือเทเขามา คุณอาจจะเทเขาก็ได้ หรือเขาเทคุณก็ได้ ลักษณะของความรักนะนะ เป็นลักษณะของความรัก หรือบางคนนะ มีคนมาชอบ มีเด็กมาชอบ มีเด็กมาชอบ เด็กอยู่ใกล้ๆตัวด้วย หรือไม่ใช่เด็กแต่ Page of Cup เป็นเด็กนั่นแหละ เป็นเด็กอาจจะมาชื่นชอบ ชื่นชม อยากจะมาขอโอกาสกับคุณ หรือเด็ก เด็กเนี่ยก็อาจจะหมายถึงบุตรหลานบริวารก็ได้ เออ บุตรหลานบริวารที่รักคุณอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ โอเคไหมอ่ะ ไปดูซิความรัก มันเหมือนบางความรักนะตอนเนี้ย ตอนเนี้ยคุณอาจจะไม่มีความรัก มันมีเป็นความรักผลเก่าผลหลังมากกว่านะ เออ เป็นความรักครั้งเก่ามากกว่าจากที่มองเห็นน่ะ ตอนนี้คุณกำลังจะแบบโฟกัสงาน โฟกัสเงิน โฟกัสชีวิตของคุณเองอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ ไปดูซิ คนที่คุณรัก คนที่คุณรัก สิ่งที่เขาแสดงออกมาไม่ว่าคุณจะรักใคร รักเด็ก รักคนมีเจ้าของ หรือคนที่คุณมีความสัมพันธ์ด้วย หรือคนที่เป็นอดีตไปแล้ว เขาสิ่งที่เขาแสดงออกมาจริงๆ เขาจริงๆแล้วเนี่ย เขาเป็นเหมือนที่แสดงออกมาไหม เขาแสดงความรู้สึกที่ไม่แคร์คุณเลย เขาแสดงความรู้สึกว่าไม่ได้ง้อเราเลย เขาแสดงความรู้สึกว่าเลิกกับเราแล้วชีวิตเขาดีไปเลยอะไรเงี้ย แล้วเขาที่เขาแสดงออกอ่ะ มันเป็นเหมือนที่เขาแสดงไหม หรือเขาปิดบังอะไรไว้ เขาเป็นแบบนั้นจริงๆ เขามีความสุขดีใช่ไหม สิ่งที่เขาแสดงออกมา ว่าไม่สนไม่แคร์ไม่มายกับเราเลย Page of Pentacles Page of Cup ถามว่าสิ่งที่เขาแสดงออกมาเนี่ย โอ้ เขาก็มีความสนใจนั่นแหละ เขาก็มีความสนใจ แต่เพียงแต่เขาอาจจะเป็นผู้ใหญ่หรือมีวุฒิภาวะที่ดี เขาอาจจะแบบไม่ได้เวิร์นเวอร์รักนะ รักแต่เป็นรักที่ไม่ได้มากพอ ก็ไม่ได้จะต้องเสียใจมากขนาดนั้น การที่เธอไม่ได้อยู่ตรงนี้ ก็ไม่ได้ทำให้ฉันทุกข์ทรมาน ก็มีบ้างในการรอคอย ก็มีบ้างที่เสียดาย แต่เขาอาจจะทำใจไว้แล้วก็ได้ ฉันรักเธอ เธอรักฉัน แต่ฉันรู้ว่าความสัมพันธ์นี้ไปไม่ได้ ฉันก็ไม่ได้อะไร ถ้าไปได้ก็ไป ไปไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เหมือนเขา เหมือนตัวเขาเองอ่ะ เหมือนตัวเขาเองอ่ะ พร้อมกับพร้อมรับกับสิ่งที่เขาหวังไว้ เขาอาจจะหวังไว้ว่าเราจะไปกันได้ดี แต่ถ้ามันไม่ดี หรือมันเลิกลากันไปแบบกระทันหัน หรือเขาก็รู้อยู่แล้วว่าความสัมพันธ์นี้มันอาจจะไม่เกิดความยืดยาว ถาวร เขาตั้งรับไว้นานแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าในการที่เขาแสดงออกว่าไม่แคร์เราเนี่ย หรือเขาเป็นจริงแล้วเนี่ย เขาเป็นแบบนั้นไหม ก็เป็นนะ ก็มีหวั่นไหวบ้าง ก็มีหวั่นไหวบ้าง ก็รู้สึก ก็รู้สึกถึงความเสียใจบ้าง เขาเสียดายคุณไหม ที่มันจบลงไป เขาเสียดายคุณไหม ก็มีเสียดายไหมก็มีค่ะ คนที่คุณดิวด้วยอาจจะเป็นราศีธนู ราศีธนู ราศีกัน ถามว่าก็มีบ้างนะคะ King of Swords แต่เขา เขาไม่ได้เสียดายมากขนาดนั้น คุณอาจจะไปดีกว่าคนที่เขาไม่ได้โสดก็ได้ หรือการมาเจอกันครั้งนี้ยังไม่ได้มองถึงความผูกพันหรือมองถึงความรักที่มันเป็นความรักที่ที่มั่นคงหรือความรักที่ดีอ่ะ มันอาจจะเจอเจอการถูกตาต้องใจชอบแล้ว แต่ยังไม่ได้เป็นความรักที่ที่มากพอ เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าเขาเสียดายไหม นิดนิดนึง นิดนึงของความเสียดายนิดนึงค่ะ เออ นิดนึงของความเสียดาย เขาอาจจะดูเสียดายเสียใจในอดีตที่ผ่านมา เขาอาจจะดูเสียดายว่า เออ มันอาจจะปล่อยวางไปตอนที่คุณตอนที่คุณเลิกหรือตอนที่คุณหายไป เขาอาจจะคิดว่าเดี๋ยวคุณก็กลับมาอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพอมันห่างหายกันไปจริงๆ เวลามันทอดยาวไป ก็เลยเป็นความรู้สึกว่า ตอนนั้นเขาอาจจะรู้สึกว่า ถ้าถ้าตอนนั้นเขาเหนี่ยวรั้ง หรืออธิบายหรือพูดอะไรที่มากกว่านี้สักหน่อย เราคงไม่ได้จบกันแบบนี้ ลักษณะแบบนั้นนะคะ ถ้าถามว่าเขาเป็นอะไรไหมแบบเสียใจบ้าคลั่งฉันรักเธอไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นถ้าถามว่าชีวิตเขาดีไหมใช่ ชีวิตเขาก็ดี เขาก็บอกเลยว่าเธอไม่มีฉันฉันก็สบายดี ฉันไม่ได้เป็นอะไร เออ นั่นแหละ เขายังไม่ได้มีความรักที่มากพอ เขาก็รู้สึกสบายดีจริงๆ อืม อ่าเขาคิดยังไงเกี่ยวกับตัวคุณคะ เขาคิดยังไง เขามองว่าเราสองคนเนี่ยอาจจะเป็น เขาก็มองคุณดีอยู่นะ เขาก็มองคุณดี บางทีเขาอาจจะคิดว่าโอเค คุณอาจจะมีตัวเลือกที่ดีในชีวิตคุณ เพราะคุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนมีชื่อเสียง คุณเป็นคนมีความรู้ ความสามารถ คุณเป็นคนมีตัวเลือก ก็เขาก็อาจจะคิดก็ได้ว่าเขาอาจจะไม่คู่ควรกับคุณ คุณดูดีเกินไป เขาไม่เหมาะสม <laughs> เขาอาจจะไม่เหมาะสมก็จริงๆนะไพ่ The Empress เนี่ยเป็นไพ่ของคนที่เป็นถ้าเป็นเพศแม่ก็เป็นเพศแม่ที่อะไรดูแลใส่ใจ take care คนอื่นมองเห็นคนอื่นแบบเป็นคนมีจิตใจที่ดีมากๆอ่ะชอบ support ดูแลคนเออแบบคิดถึงใจเขาใจเราเป็นจิตใจที่สะอาดดีไพ่ใบเนี้ยเพราะฉะนั้นเขาก็อาจจะเสียดายหรือบางคนก็ฐานะดีหน้าที่การงานดีฐานะดีบางคนมีชื่อเสียงเขาก็อาจจะคิดว่าตัวเขาอาจจะไม่คู่ควรกับคุณเพราะตัวเขาไม่สามารถเป็นเจ้าเข้าเจ้าของคุณได้เต็มภาคภูมิเขาอาจจะมีคนของเขาอยู่แล้วก็ได้เออลักษณะแบบนั้น เขาก็เขาก็มองคุณแบบดีอ่ะดีมากแล้วก็เป็นคนที่คุณอาจจะเป็นคนที่ดูแข็งแกร่งคุณอาจจะเลือกทางเดินของคุณเขาก็ไม่ได้อยากเหนี่ยวรั้งทำไมเขาไม่เหนี่ยวรั้งเราเลยตอนที่เดินออกมาคะ ทำไมเขาไม่เหนี่ยวรั้งเราเลยในตอนการที่เราเดินออกมา ไม่ง้อไม่ขอคืนดีไม่อธิบายทำไมเพราะอะไร เพราะอะไรเขาคิดว่าคุณเดี๋ยวคุณก็มาค่ะอ๋อ บางคนไปอยู่กับคนมีครอบครัวมีทะเบียนสมรสด้วย เขารู้ว่าการที่เราสองคนจะพัฒนาความสัมพันธ์นั้น ยิ่งเราพัฒนาความสัมพันธ์เรื่อยๆกันไปสุดท้ายแล้วจุดหมายปลายทางไม่มีใครทนได้กับสถานการณ์นี้ถ้าเขามีเจ้าของแล้วนะเขาก็รู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้มันคบกันได้แค่ชั่วครั้งชั่วคราวชั่วครู่ชั่วเดี่ยวชั่วดาวมันจะเป็นความมั่นคงแบบนั้นไม่ได้สุดท้ายแล้วอ่ะมันจะต้องมีคนเจ็บแน่นอนกับความสัมพันธ์นี้เจ็บหนักด้วยเพราะฉะนั้นเขาอาจจะไม่อยากเอาใจลงมาเล่นหรือหรือแบบสร้างความผูกพันให้กับตัวเองอ่ะเพราะถ้าผูกพันผูกพันใครกับใครสักคนมากๆถึงเวลาจากมันเจ็บอยู่ดีอ่าเขาอาจจะคิดเป็นรูปแบบนั้น ที่เขาไม่ยื้อเขาไม่รั้งเขาอาจจะอยากให้คุณไปเจอคนที่ดีๆกว่าเขาเขาอาจจะไม่ดีพอเขาอาจจะเป็นคนที่ไม่คู่ควรกับคุณเขาอาจจะเป็นคนที่พูดอะไรไม่ได้มากนักกับสถานการณ์นี้พูดอะไรกับเข้าตัวเขาอะถ้าคุณไปดีลกับคนมีเจ้าของเขาพูดอะไรมันจะเป็นคำพูดที่ผูกมัดตัวเขาทั้งนั้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำได้คือปล่อยวางความสัมพันธ์และอีกอย่างเขาเข้ามาโดยที่เขาก็ไม่ได้ จะแบบ จริงจริงจังจริงใจหรืออย่างเขาอาจจะมองว่าคุณดีเกินไปอาจจะไม่อยากทำร้ายคุณก็ได้นะ เขาไม่อยากให้ทำร้ายคุณให้คุณเจ็บไปมากกว่านี้เขาไม่อยากจะยื้อคุณให้คุณได้ไปทุกข์อยู่ตรงนั้นเขาอาจจะอยากให้คุณไปเจอเจอคนดีๆหรือว่าเขาอาจจะมองว่าจริงๆแล้วคุณไม่ได้เป็นการที่คุณมาอยู่ตรงนี้คุณคุณเป็นคนดีนะแล้วคุณก็คงไม่อยากจะมาเจ็บปวดกับอะไรสิ่งพวกนี้เออลักษณะแบบนั้นนะคะ โอเคไหมเขาชอบคุณเขาชอบคุณอย่างจริงใจไหมตอนที่เข้ามาเนี่ยเขาชอบคุณด้วยความจริงใจไหม เขาชอบคุณด้วยความจริงใจไหม ก็มีความจริงใจไหมความชอบมีอยู่ค่ะแต่ความจริงใจนั้นไม่มากพอ The Lovers ก็รู้ทั้งรู้อยู่แล้วว่ามันเลือกกันไม่ได้จริงใจไหมไม่จริงใจไม่จริงใจร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกใช่มองว่าชอบแต่มองว่าไม่จริงใจร้อยเปอร์เซ็นต์ในเมื่อในเมื่อตัวเขาเองบอกว่าคุณเป็นตัวเลือกเนี่ยการมาให้ความหวังกับคนสักคนหนึ่งน่ะมันก็ไม่ถูกต้องอยู่แล้วตัวเองมีคนอื่นอยู่แล้วมาให้ความหวังกับคนอีกคนหนึ่งมามาใช้คำพูดหลอกล่อให้คนรักมันก็ไม่ได้ถูกต้องอยู่แล้วอะก็ไม่ได้จริงใจขนาดนั้น ขอไพ่แนะนำหน่อยอ่ะไพ่แนะนำสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าเราพัฒนาต่อไปความสัมพันธ์มันก็มีแต่มันเจ็บทั้งสองฝ่ายเขาก็เจ็บคุณก็เจ็บต่างคนต่างเจ็บต่างคนอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ มันมันทำให้ฝ่ายเจ็บให้มันเป็นบาดแผลในใจอะลักษณะแบบนั้น เออ ความรู้สึกของเขาณตอนนี้ค่ะ ความรู้สึกของเขาณตอนนี้ The Moon ความรู้สึก The Death โอเคมันจบไปแล้ว แต่ก็ยังมีความคิดถึงเขาพยายามลืมนะ เขาก็พยายามลืมนะ เขาก็หวั่นไหวกับคุณใช่น้อยนะ แต่ว่าเขาหวั่นไหวกับคุณใช่น้อย แต่ว่าในความเป็นจริงมันมันไขว่คว้าไม่ได้ มันจับต้องไม่ได้ เขารู้ว่าเขาทำอะไรอยู่ การที่เขาจะเดินเกมหรือการที่เขาจะเดินเดินความสัมพันธ์ เขาต้องรู้ว่าเขาทำอะไรอยู่นะจ๊ะ เออ นั่นแหละ เขาเขาก็เขาเขาอาจจะแบบ เขาอาจจะมองแรกๆเขาอาจจะมองคุณว่าอาจจะเป็นคนที่แบบพวกรักสนุก ไม่ผูกพันจิตใจฉันกับใจเธอตรงกันโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ย แต่พอคบคบไปเขาอาจจะรู้ว่าจริงๆคุณไม่ใช่คนแบบนั้น คุณอาจจะต้องการความรักที่จริงจัง ความรักที่จริงใจ คุณเป็นคนดี ไม่ใช่เป็นคนที่รักสนุกอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เลยเปลี่ยนอาจจะเปลี่ยนความคิดว่าไม่อยากทำร้ายคุณไปมากกว่านี้อีกแล้วก็ได้ เขาก็ยังคิดดีกับคุณนะ เออ ถ้ายิ่งสานสัมพันธ์กันไปก็จะลังแต่ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเจ็บปวดไปเปล่าๆ ลักษณะแบบนั้นนะจ๊ะ โอเคไหมอ่ะ แล้วเขาก็อิจฉาความเป็นคุณนะ เขาดูว่าคุณเป็นอิสระในตัวเองดี มีชีวิตที่ดี ใช้ชีวิตที่ดี อิสระในการทำอะไรก็ได้ อิสระในความคิดเชื่อมั่นในตัวเอง อิสระในการกระทำทุกๆสิ่งอย่าง เป็นชีวิตที่น่าอิจฉามาก และคุณก็รับผิดชอบหรือแบกรับสิ่งต่างๆไว้มากมาย คุณเก่งในความรู้สึกเขานะจ๊ะ ถ้าไม่ได้เจอกันในวันที่สายไปเนี่ย เขาก็อาจจะเลือกคุณก็ได้เหมือนกัน โอเคป่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ที่คลิปฉันบอกด้วย อย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ แอดไซน์ เอ เอฟ อี ศูนย์ สาม สอง เก้า วาย แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ